บางครั้งเราก็อยากจะระบายสีหรือวาดแฟนอาร์ตให้ตัวละครที่มีผิวสีเข้ม หรืออยากจะดีไซน์ character ให้มีผิวสีน้ำผึ้งหรือสีช็อกโกแลตอร่อยๆ เอ้ย สวยๆบ้างเนาะ แหม พูดถึงขนมก็แปลว่าหิวแหละ แต่แน่นอนว่าในคลิปนี้เราไม่ได้มาพูดถึงเรื่องของกินค่ะ สามสิ่งที่คุณจะได้จากคลิปนี้ก็คือ หนึ่ง วิธีการลงสีผิวเข้ม สอง การเติมเงาให้ผิว สาม วิธีเพิ่มความน่าสนใจให้กับสีผิว หวังว่าชาวเบเทอร์ทุกคนจะได้ทั้งความรู้และความรู้สึกดีๆจากคลิปนี้นะคะ มาเริ่มกันที่การเลือกสีเลยนะ ตรงสี base หรือสีพื้นนี่คุณเลือกได้เลยว่าอยากได้สีโทนไหน หากไม่มี palette สีเป็นตัวอย่าง ก็พยายามจิ้มสีตรงที่อยู่กึ่งกลางไว้ ไม่ขาวไป แล้วก็ระวังไว้นะ ถึงเราจะระบายผิวสีเข้ม แต่ก็อย่าเลือกสีที่เข้มจัดเกินไปค่ะ เพราะจะทำให้ลงสีต่อได้ยาก นิ้งอยากจะบอกว่านอกจากผิวโทนเข้มแล้ว ก็ยังมีสีผิวอีกเยอะ ที่แต่ละโทนก็มีวิธีการลงและใช้สีที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ถ้าอยากได้เป็นสูตร palette สีเลย ไม่ต้องมาจิ้มเอง ที่ better dot com ก็มี อีบุ๊กอยู่นะคะ ราคาเปิดตัวน่ารักมาก ลองไปส่องดูได้เลยแล้วก็มีอีกหลายคนเลยใช่ไหมคะ ที่เลือกสีเองไม่เป็น ไม่รู้จะจิ้มสีไหน วาดไม่ถูกเลยถ้าไม่มีแบบให้วาดตาม เป็น feel ที่แบบไม่รู้จะเริ่มวาดที่ตรงไหนเนาะ คุณเปียโนหนึ่งในนักเรียนของครูเนยจากคอร์ส ก็เคยมีปัญหาแบบนั้นค่ะ วาดไม่เป็น วาดไม่ได้ถ้าไม่มีแบบ ถึงวาดก็วาดออกมาแปลก ขึ้นโครงไม่เป็น แต่หลังจากที่ได้ไปเรียนรู้วิธีวาดหรือ trick ต่างๆ ยังไม่ทันจบคอร์สเลยค่ะ ก็ขึ้นโครงได้แล้ว คุณเปียโนบอกว่า เพราะครูเนยสอนเข้าใจง่าย อธิบายละเอียด สามารถยกตัวอย่างให้เห็นได้ว่าวาดแบบนี้จะเป็นยังไง บอกเทคนิค และจุดที่คนมักวาดผิดบ่อยๆอีกด้วย หากใครมีปัญหาแบบคุณเปียโน ก็ทักหาแอดมินที่ คิว อาร์ Code ไลน์นี้ค่ะ ขอแอบกระซิบบอกเลยนะคะว่าจะมีแค่ ห้า คน ที่บอกว่ามาจากคลิปนี้เท่านั้นที่จะได้ส่วนลด สองร้อย บาทไป รีบไปตามกันเลยนะ ส่วนสีผิวในภาพนี้ นิ้งขอเลือกโทนสีน้ำตาลตรงนี้ค่ะ ผิวสีน้ำตาลสวยๆเลย แล้วก็มาเลือกสีที่จะลงรายละเอียดกัน หลายคนก็น่าจะเจอปัญหายิ่งเลือกสีผิวยิ่งจม ดูเข้มจัดไปหมดเนาะ เราขอแนะนำให้เลือกสีที่อยู่ค่อนไปทางขวาของสีพื้นที่เราเลือกค่ะ เลี่ยงใช้สีที่อยู่ในบริเวณนี้ก่อน เลือกสีได้ก็นำมาเติมรายละเอียด เพิ่มมิติให้ผิว เช่น รอบดวงตา ริมฝีปาก แก้ม ตามไรผมประมาณแบบนี้นะ หากอยากเก็บให้ละเอียดกว่านี้ก็เลือกสีที่เข้มขึ้นค่ะ แน่นอนว่าเลือกสีฝั่งขวาเหมือนเดิม แล้วก็มาระบายเก็บไปเรื่อยๆจนพอใจค่ะ โอเค ตอนนี้นิ้งพอใจกับสีผิวตรงนี้แล้ว มาลงสีเงากันค่ะ ตรงนี้ง่ายมากๆ แต่อยากจะบอกว่าพอทำออกมาแล้วสวยกว่าที่คิดไว้นะ เรื่องเงานี้นิ้งจะไม่เลือกสีดำไปเลยค่ะ เพราะจะทำให้ดูแข็ง สีเงาที่ safe สุดๆก็คือเลือกสีโทนเดียวกับผิวค่ะ ของนิ้งผิวเป็นสีน้ำตาลใช่ไหม เราก็ไปเลือกสีน้ำตาลเข้มจนเกือบดำตรงนี้ค่ะ แล้วก็เอาไป ระบายตามใต้ผม ใต้จมูก หรือตรงส่วนที่เราอยากให้มันเป็นเงา ปรับ opacity ลง จากนั้นก็ล็อก transparency ของ layer ตรงนี้ แล้วก็มาเลือกสีโทนส้มอมแดงค่ะ แนวแนวสีของแสงแดดอะค่ะ มาปาดเบาๆไปตามขอบของเงา เท่านี้ก็จะได้เงาสวยๆแล้ว นิ้งชอบลงสีผิวที่สุดเลยค่ะ นิ้งรู้ว่าหลายๆคนก็ชอบเหมือนกันแหละ และจะลงกันเป็นอย่างแรกเลยเนาะ แต่กับนิ้งอะจะไปลงสีผมแล้วก็เสื้อผ้าก่อน เก็บผิวไว้ลงอันสุดท้ายตลอดเลยค่ะ อารมณ์เหมือนลูกชิ้นในก๋วยเตี๋ยวอะคุณ นิ้งจะพิถีพิถันกับส่วนนี้สุดๆ ชอบที่จะเห็นผิวสวยๆ ไม่ว่าจะโทนไหนก็ตาม เวลานิ้งลงสีก็เลยเก็บรายละเอียดนานมากค่ะ แล้วตอนนี้สีผิวก็ออกมาถูกใจนิ้งมากเลย แล้วถูกใจคุณไหมคะ หากใครดูมาถึงตรงนี้แล้วถูกใจก็กดอีโมจิรูปดาวไว้ในคอมเมนต์ให้ด้วยนะ แต่หากใครอยากเพิ่มความน่าสนใจเข้าไป คิดว่าเลือกสีน้ำตาลไปทั้งภาพก็จะดูน่าเบื่อ นิ้งขอแนะนำ trick ที่นิ้งทำเป็นประจำนะคะ ก็คือเลือกสีเงาเป็นสีโทนน้ำเงินหรือม่วงเข้มๆ แล้วก็ปรับ opacity ลงเหมือนเดิมเลย ล็อก transparency เลือกสีส้มอมแดงมาปาดไปตามขอบของเงาแบบนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ ดูมีเสน่ห์ขึ้นมากเลยเนาะ เพราะว่าสีน้ำตาลอ่ะ เป็นสีกึ่งๆ สีโทนร้อน พอได้สีโทนเย็นของน้ำเงินหรือม่วงมาเบรกไว้ก็จะทำให้ไม่ดูน่าเบื่อค่ะ สุดท้ายก็เติมไฮไลท์ ตบแสงตามใจชอบเลย นิ้งขอเติม glitter นิดนึงนะ เพิ่มความวิ้งวับน่าสนใจ เท่านี้ก็ได้ผิวสวยๆแล้วค่ะ สุดท้ายนี้หากคุณชอบก็กดไลค์ ใช่กดแชร์ แต่หากไม่ชอบก็ dislike ไปเลย ไม่ต้องกังวล คอมเมนต์ติชมกันได้เลยด้วย เราจะได้นำไปเป็นกำลังใจแล้วก็ปรับปรุงต่อไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย